เจ้าของเครื่องเซ่นไหว้ปริศนาเล่าวินาที ขัดขืนบนเรือ หลักฐานใหม่ล่าสุด คดี นางฟ้าตกน้ำ เป็นข่าวความสูญเสียของวงการครั้งใหญ่ เมื่อคุณแตงโมนิดาพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ในเวลาต่อมาเจ้าของเครื่องเซ่นไหว้ปริศนา หรือคนที่สื่อสารกับดวงวิญญาณของแตงโมนิดา ผู้โด่งดังในโลกโซเชียล ได้โพสต์ข้อความเป็นรูปภาพในงานวันที่2ของคุณแตงโมนิดาโดยได้ระบุข้อความว่า กลับแล้วนะครับ ถือว่ามาตามสัญญาแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาด้วยกัน ขอบคุณทุกกำลังใจ แต่เข้าไม่ได้ครับ เขาไม่ให้เข้า แต่ก็ถือว่ามาตามสัญญากันแล้วนะ ผมอยู่ข้างหลังคนเดียว ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ แต่เขาต้องรักษากฎก่อนที่ในเวลาต่อมา เจจักรินได้โพสต์อีกครั้งว่า เสร็จสิ้นภารกิจและได้คุยกับเพื่อนพี่เขาไว้บ้างแล้ว ถือว่าสมประสงค์ครับ มาแทนทุกคนแล้วนะ ล่าสุดเจ้าของเครื่องเซ่นไหว้ปริศนาได้เผยหลักฐานใหม่ล่าสุด หลังมีการขัดขืนกันบนเรือ คดีนางฟ้าตกน้ำ ก่อนประกาศท้ามาจับผมเลย โดยงานนี้เจ้าของเครื่องเซ่นไหว้ปริศนาก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ไม่รู้ไม่เห็นอีกหรอ ไหนล่ะคำว่าเพื่อน มาจับผมเลย ผมรักษาคำพูด จะช่วยก็ช่วยถึงที่สุด ตัวตายไม่เสียดายหรอก โดยคุณเจจักรินได้โพสต์ภาพ ที่มีข้อความว่า ประกบซ้ายขวามีชายคนหนึ่งโอบไหล่ประชิดตัว คนซ้ายมือคือเพื่อนผู้ชาย แล้วผู้หญิงคนสนิทกับนางฟ้าก็คุยเรื่องการรับงาน นางฟ้าปฏิเสธ จับมือผู้ชายคนหนึ่งออกจากไหล่ ผู้หญิงสองคนบนเรือก็มองปกติไม่ช่วยเหลืออะไร แต่เพื่อนคนสนิทก็โมโห ผู้หญิงอีกคนก็เริ่มกลัว และผู้ชายคนขวามือโอบกอดอีกครั้งหนักกว่าเดิม จนนางฟ้าใช้มือซ้ายกระชากหลังหัวไหล่ บรรยากาศเริ่มแย่ลง นางฟ้าบอกว่ากลับเถอะ นางฟ้าอยากกลับแล้ว ชายสองคนก็พยายามคว้ามือ แต่นางฟ้าสะบัดออก เดินชนไหล่ผู้หญิงคนหนึ่งไปท้ายเรือ เพื่อนสนิทนั่งลงด้วยความโมโหและพูดว่า จะอะไรกันนักหนาวะ ทำอย่างกับว่าหาเงินได้ง่ายๆ แค่นิดหน่อย ทำเป็นเรื่องใหญ่ แล้วนางฟ้าก็เดินไปท้ายเรือ ส่วนกับเพื่อน ผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งหันหน้าไปท้ายเรือ แล้วเพื่อนคนที่นั่งท้ายเรือถามว่าไปไหนนางฟ้าตอบไปแบบส่งๆว่าปวดฉี่ เพื่อนคนที่นั่งอยู่ก็นอนหงายหลังลง เสียงผู้ชายบอกว่าเลี้ยวเรือกลับ พอเลี้ยวเรือกลับ พอเรือเลี้ยวกลับแล้วก็ขับเบาๆ หญิงหนึ่งชายสองก็คุยกันอย่างเคร่งเครียด ส่วนท้ายเรือนางฟ้ากำลังย่อตัวนั่งลง แล้วเรือก็เริ่มความเร็วเล็กน้อย แต่แล้วมีผู้ชายคนที่กอดไหล่คนนั้นกำลังเดินไปหานางฟ้าอีกครั้ง นางฟ้าจึงรีบนั่งลงอย่างเร็ว บอกว่าจะฉี่อยากเข้ามา มือซ้ายจับขาเพื่อน แล้วเท้าซ้าย ลื่นมือขวาคว้ากราบเรือตะโกนว่าช่วยด้วย ร่างนางฟ้าก็หล่นลงในน้ำ นางฟ้าตะเกียกตะกาย ชายสองคนตกใจ แต่เพื่อนสนิทก็นั่งดู การผุดขึ้นลงสองครั้ง แล้วเรือก็ดังคลึกๆ แล้วร่างนางฟ้าก็จมลง ภายใต้การนั่งมองของเพื่อนใจเย็นชา แล้วเรือก็ขับออกไป ห่างประมาณ2 เมตร แล้วทุกคนค่อยวนมาตามหานางฟ้าแต่ช้าไปแล้ว นางฟ้าพยายามแหวกว่ายหาทางเข้าฝั่งด้านซ้าย ด้วยเลือดไหลออก เจ็บปวดหาที่จับ ชาวเน็ตขนลุก เจ้าของเครื่องเซ่นไหว้ได้เล่าเรื่องนางฟ้าตกเรือ ซึ่งคล้ายกับนิทานของหมอบี ล่าสุดอาจารย์เจเจ้าของเครื่องเซ่นไหว้ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งถึงเรื่องประเด็นดังกล่าว ซึ่งดูท่าว่าคราวนี้จะระบุเล่าเรื่องอย่างละเอียดเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบนเรือว่า ไม่รู้ไม่เห็นอีกหรอ ไหนล่ะคำว่าเพื่อน มาจับผมเลย ผมรักษาคำพูด จะช่วยก็ช่วยถึงที่สุด ตัวตายไม่เสียดายหรอก ก่อนที่จะโพสต์ข้อความกับภาพเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่า ประกบซ้ายขวามีชายคนหนึ่งโอบไหล่ประชิดตัว คนซ้ายมือคือเพื่อนผู้ชาย และผู้หญิงคนสนิทกับนางฟ้า ก็คุยเรื่องการรับงาน นางฟ้าปฏิเสธ จับมือผู้ชายคนหนึ่งออกจากไหล่ ผู้หญิงสองคนบนเรือก็มองปกติไม่ช่วยเหลืออะไร แต่เพื่อนคนสนิทก็โมโห ผู้หญิงอีกคนก็เริ่มกลัว และผู้ชายคนมือขวาโอบกอดอีกครั้งหนักกว่าเดิม จนนางฟ้าใช้มือซ้าย กระชากหลังหัวไหล่ บรรยากาศเริ่มแย่ลง นางฟ้าก็บอกว่ากลับเถอะ นางฟ้าอยากกลับแล้ว ชายสองคนก็พยายามคว้ามือ นางฟ้าสะบัดออก เดินชนไหล่ผู้หญิงคนสนิทไปท้ายเรือ เพื่อนสนิทนั่งลงด้วยความโมโหและพูดว่า จะอะไรกันนักหนาวะ ทำอย่างกับว่าหาเงินได้ง่ายๆ แค่นิดหน่อยก็ทำเป็นเรื่องใหญ่ แล้วนางฟ้าก็เดินไปท้ายเรือ ส่วนเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งหันหน้าไปท้ายเรือ แล้วเพื่อนคนที่นั่งท้ายเรือก็ถามว่าไปไหน นางฟ้าตอบไปแบบสูงๆว่าปวดฉี่ เพื่อนคนที่นั่งอยู่ก็นอนหงายหลังลง เสียงผู้ชายบอกว่าเลี้ยวเรือกลับ พอเรือเลี้ยวกลับแล้วก็ขับเบาๆ หญิงหนึ่งชายสองก็คุยกันอย่างเคร่งเครียด ส่วนท้ายเรือนางฟ้ากำลังย่อตัวนั่งลง แล้วเรือก็เริ่มความเร็วเล็กน้อย แต่แล้วมีผู้ชายคนที่กอดไหล่คนนั้นกำลังเดินไปหานางฟ้าอีกครั้งหนึ่ง นางฟ้าจึงรีบนั่งลงอย่างรวดเร็ว บอกว่าจะฉี่อยากเข้ามา มือซ้ายจับขาเพื่อน แล้วเท้าซ้ายลื่น มือขวาคว้ากลับเรือ ตะโกนว่าช่วยด้วย ร่างนางฟ้าก็หล่นลงในน้ำ นางฟ้าตะเกียกตะกาย ชายสองคนก็ตกใจ แต่เพื่อนสนิทก็นั่งดู การผุดขึ้นลงสองครั้ง แล้วเรือก็ดังคลึกคลึก แล้วร่างนางฟ้าก็จมลงภายใต้การนั่งมองของเพื่อน ใจเย็นชา แล้วเรือก็ขับออกไป ห่างประมาณ2 เมตร แล้วทุกคนค่อยวนตามหานางฟ้า แต่ช้าไปแล้ว นางฟ้าพยายามแหวกว่ายหาทางเข้าฝั่งด้านซ้าย ด้วยเลือดที่ไหลออก เจ็บปวด หาที่จับ ทำให้มีชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมาก ซึ่งหลายคนก็มองว่าเรื่องที่อาจารย์เจเล่านั้น คล้ายคลึงกับนิทานของหมอบี ทูตสื่อวิญญาณที่ได้เล่าในช่อง YouTube โดยช่วงหนึ่งหมอบีทูตสื่อวิญญาณระบุว่า คือผมไม่ยุ่งเรื่องคดีอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าทุกคนในประเทศและคนต่างประเทศเห็นแล้วมันสะเทือนใจ มันสะเทือนแน่นอนว่า เฮ้ยมันจริงหรอ มันขนาดนี้เลยหรอ มันไม่ใช่แบบอุบัติเหตุ โรคภัยไข้เจ็บ หรืออะไรอย่างนี้เนอะ แต่นี่มันแบบ อุ๊ยตายละ เผลอพูดไปละ ลองนึกถึงว่ามีเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งเกิดขึ้น คนคนนั้นไม่ได้รู้สึกพอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น พอไม่รู้มาก่อนว่าจะโดนเอาไปทำอะไรยังไง เจตนาของคนที่ไปทำที่พาไป ไม่ได้มีเจตนาถึงแบบว่าจะต้องเอาไปทำร้ายถึงชีวิตไม่ใช่ แต่เพื่อเอาไปให้ใครสักคน แบบนี้เจ้าตัวรู้ก็ไม่พอใจ พอไม่พอใจไม่รู้ว่าจะทะเลาะกันหรืออะไรกัน จะตีกันผมก็ไม่รู้อีก พอมันเกิดเหตุการณ์พลาดพลั้ง ทะเลาะ ตีหรือเปล่าไม่รู้ พอมันเกิดความผิดปกติ พลาดแล้วก็มีใครมาบอกว่าปล่อยไป จัดการไป อย่าให้เรื่องมันยาว เดี๋ยวเรื่องก็เงียบไปเอง สักพัก คิดว่าไม่ดี กลับมาหาดีกว่า หรือทำให้เรื่องมันดูเป็นอุบัติเหตุดีกว่า อะไรอย่างนี้ มันก็ไม่รู้ไง พลาดเสีย พอเสียปุ๊บ ก็จะเห็นว่าจะบอกว่าทุกวินาที เรื่องเวลาเรื่องไปคุยกัน เรื่องนู่นนี่นั่น ผิดปกติทุกเรื่อง